ให้อันอีหาหนึ่งสอง
ค่ะ
หนึ่งหันหาหนึ่งสองครับแปดที่จริงเงินพวกเรามาเราเขียนผีดึงไซอีหลีเนาะ
พูดได้ครับ
อืม
อันตอนเรามาเขียนไหมเราเขียนอหยังก่อนแปดหนึ่งเจ็ด
ครับ
ค่ะ
มันเขียนแปดหนึ่ง
โอ้
อ๋อมนทการนะบอก
เจ็ดเด่นว่าเออมุนตการเขียนแปดหนึ่งเจ็ดอยู่นี่มันว่า
มนตการ
ค่ะ
ล่ะ
ครับ
แมน
เลยบอกให้เราเอามายันบ่ตรงนะ
ครับ
ค่ะ
ที่จริงมันออกหนึ่งเจ็ดอีหลีมานี่ไหม
คือคือผมบ่ คือผมบอกเขียนเหรอ
บอ
เออ
มนตการเนาะ
อัน
บ่บ่แม่นบุญธรรมละเป็นบุญธรรมละเขียนผิด
บุญธรรมน่ะเขียนผิด
ครับ
ก็เลยให้เขียนใหม่จังซี่นะมุนตการได้เขียนนำ
มนมนทการก็ เลยเขียน
อืม
เขียนตามเจ้า
บาดนี้เลยเขียนกลับขึ้นมานะ
อีพ่อ ที่แรกอีพ่อว่าเจ็ดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดหนึ่งบาดนี้มันเป็นอันนั้นมันมันเป็น
เป็นหนึ่งเจ็ด
เป็นหนึ่งเจ็ด
ตรงตรงๆ
พี่ดึงไซอีหลีก็ยังว่า
พี่ดึงใส่
ก็เลยเขียนเจ็ดหนึ่งเลยเนาะ
ก็เขียนเจ็ดหนึ่งบาทเลยกลับขึ้นมาเอาตัวตรงเลยว่าซั่นมันมันบ่
ครับ
ค่ะ
ไปตามตรงเห็นไหมมันเป็นลงรางซะ
มันบ่ไปบนซื้อๆมันหักหนึ่งเจ็ดอยู่
เท่าตู้นี่มันเท่าตู้ให้จักตัวกว่าอันรอบแรกสิบเจ็ดบ่
แน่นครับ
เท่าเท่าให้อยู่เห็นมึงอยู่ในอันนั้นบ่
แมนแมนแมน
ครับ
เท่าให้สิบเจ็ดได้รอบรอบแรก
แม่นครับนี่
นะนะตอนนั้นสี่ตัวห้าตัวบ่
รอบ
ครับนี่เลยนะครับ เนี่ย
นั่นนั่นไม่เป็นลักษณะนั้นแหละ
ครับ
รอบสองบ่ได้ไป มา
รับสองมาเลย
มันเป็นมัน
บ่ทัน
มากครับ
รอบสองเราเว้าอยู่บ่บ่ได้ดอกรอบสองเราเล่นรักแปด
บ่ได้มา บ่
ครับ
เราบ่เล่นแปดลางเราก็คือผ่านไปเลย
บ่เป็นหยังบ่ได้ก็ให้พี่น้องเอาอันนั้นแล้วไปกลับรถ
ครับ อ่ะ พอใช่ให้เด็กเรียนมาแบบเก้ากับสามอาจับคู่พ่อใช่
เลขเอาสามตัวเลยเอาสามตัวนั่น
ครับ
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้านี่ละนี่ละตัวตึง
ตัวตึงมาครับตัวนี้
ตัวตึงเนี่ย
ตัวนี้ตัวตึง
ซุ่มมันก็เจ้าโทรมาเอานั่นโทรมาถืออยู่ว่ามันบ่ถือหลายมันเป็นลางว่าซั่น
ครับ
อืมแต่ว่าเขาเจ้าไปเน้น
ใครอยู่มันถือสนอกได้ร้อย
เพิ่นเพิ่นก็ยังกัน
ทั้งเทิงคุณ
สองร้อยเข้ากันเข้ากันลาง
อยู่เนาะครับเนาะ อืมครับ
ที่จริงเขาบอกไปมันบอกบนเล่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เงือดอยู่ผู้สื่อผู้สื่อลงลางถือนี่เขาเจ้าซื้อเป็น เออ
ซุ่มเขาเจ้าเซียนเขาเจ้าไปกลับเนาะแม่เนาะ
อันคู่หนึงนั่นคือ คู่หนึงนั่นมันคู่ตัวอยู่กลางนั่นมันหนึ่งสองสามมันสิออกบอกเขาบอกอยากเล่นก็เล่นบ่เล่นก็แล้วไปเห็นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
มันมันได้ยังสั่นนะเลขสามตัวน่ะเลขสามคู่
หนึ่งสองสามเป็นเลข
เหลือสามชุดป่ะพอ
หนึ่งสองสาม เลขสามสุด
ครับ
เลขเลี่ยงเนาะพอเนาะ
มันเป็นเลขเลี่ยงเบิ่งอยู่ในเห็ดอยู่ในมันเป็นเลขเลี่ยงนะ
ค่ะ
ครับ
เลขกันสุดหนึ่งนั่นมันเป็นเก้าสามเก้า
ค่ะ
เก้าสามเก้า
เก้าสามกว่านี่ละ
เป็นเด็กหามตัวนี้
นี่ละตัวโตมันน่ะนะ
ใจตรงกันเลยกับพ่อวสัน
มันได้เป็น
FC ว่ะ
เออหนึ่งหันคนไปเล่นเก่าเว้นว่า
อ๋อพี่น้อง ค่ะ
คันเก่าบ่มางวดนี่สิบ่กินเขาวอยู่หลายมืออยู่
นั่นแน่
แม่นอีหลีเด้
ครับ
มันมีสูตรเฮ็ดแมันบ่ล่ะมันหูจักนะหูจักว่า
เก่าว่ามาสิบอกกินเขาว
พูดแล้ว
เก่าบ่มางวนนี่โอ้บ่เปลืองเขา
จักขาบนี่จักขาบนี่ละ จักขาบนี่ละนี่ละตัวตึงตัวแรกนี่ละ
ครับ ตัวตึงคือหกเจ็ดเก้า
โอเคเก่า
ครับ
ออกอีกเด้
ครับ
มันมันสิออกแบบลักษณะแบบว่าตรงเลยนะตัวนี้
ครับ
บ่แม่นเลขกำลังสิเขามันเริ่มสิไหลแล้วบ่คะพ่อ
มันแน่เด้
ทาไลกับไลเง่าพอเคยบอกเนาะ
เออมันมันมันก็ สามงวดสี่งวดอยู่อันสามตัวนะ
อืมมันสิ
ครับ
เคลื่อนเพชรให้เบิ้งนั่นล่ะเคลื่อนให้เบิ้งนั่นมันสิต่อกันสองงวดสามงวด
สอนไปเลยบ่คะ ค่ะ
พ่อถ้าสองตัวเขาก็ตัดกับหางมาเลยบ่ครับ
ตัดเอาเลยบ่ต้องบ่ต้องตั้ดเฮ้ยสิตัดให้เขาก็ตัดบ่ตัดก็แล้วไป
โอ ครับ
บ่ต้องเฮ็ดหลายเกินไปอ่ะ
เออเอาเอาแตสามตัว
เอาแตะหางมันหน่อยเนาะ
สองตัวก็เอาหางมันเจ็ดเก้าสองสาม
เอาสองตัวก็ ก็เท่านั้นละ
ครับ
เออเอาสมาละสามหางแล้วพอเนาะ
กับกับอันสามสามเก่าเท่านั้นเท่านั้น
ครับ
เอาหลายมันกะ FC
ที่ไปเอาตัวอื่นมาจับใส่มันก็มันก็
ค่ะ
บ่มีแล้ว
มันบ่ไปนะ
ครับ
ค่ะ
เฮือนตัวมันนี่มันสิเป็นสามเก่าเก่าของที่เฮาก็บ่รู้จักมันบ่ล่ะ
ครับ
อืม
อันเลขตัวตัวนี่มันมีสองคู่นี่ล่ะตัวสิเดิน
ค่ะพ่อ
นี่ล่ะคู่ตัวแรกกับคู่ตัวสุดท้ายนะ
นี่ครับตัวตึงบ่พอ
ตัวตึง ตัวนี้
ตัวตึงตัวตึงนะครับ
นะ
เออเนี่ย
เจ็ดเก้าตัวตึงนะครับ
ตึงแน่พี่น้องเอ้ยก้าวไม่มาไม่กินข้าวเด้อวันนี้นั่น
แม่น สูตรมันมีมันมีสูตรเด้สูตรเบิ้งนะ
แสแสดงว่าไอ้ตัวเนี่ยคือเป็นสูตรค่าพิเศษแล้วพอ
ครับพิเศษแล้วนี่
ค่ะ อืม
ผมมีตัวจับใส่แล้วแม่นบ่ครับ
ลางลางมาให้ดอกลางมันมันโอกาสมันนั่นแล้วลางเดิน
ครับ
ให้เขาเจ้าไปกลับเอาบ่ค่ะ
หายไปกลับเอาเลยชุดเดียว
อยากจะกลับก็กลับ
ครับ
ค่ะ
คือหนึ่งคือหนึ่งหันละคืองวดวานมาน่ะมันมันเป็นตัวกลับดินบ่ล่ะ
คือจังหวัดที่ผ่านมา ครับ
ค่ะ แต่ว่าชุดนี้มันจะเป็นนักบนแมันบ่พอ
นักบน
อืมแต่ว่าล่างกันไว้จักหน้อยสิบ่
นักบน จะว่า ฟังพากันฟังอยู่นี่เขาไปกดไปเบิ่งในโทรศัพท์
จ้ะ
มันออกเหรออืม
ฮะ
เอามันออกแล้วหนึ่งเกตบ่ซั่นโอ้ยคันหนึ่งเกตบนมันก็ยังมันเกตหนึ่งอยู่กูก็เงินทอนแล้วว่าซั่น
ครับ
มันไปสิบหกบาทเห็นบ่ล่ะหนึ่งหนึ่งหกโอ้ย
ครับเสียดายเนาะขาขึ้นบนเนี่ย
ขึ้นบนเต็มหมดเด้
เต็ม ครับ
มันขึ้นบนมันติดเต็มทั้งสามตัวนะ
ครับ
บาทนี้มันเป็นเลขหนาน้องไอ้ายนี่ระวังเลยล่ะ
ค่ะหมายพ่อเคยเฮ็ดแตกสามตัวได้พี่น้อง หมายความว่าสามตัวที่พ่อให้มานี่
โอ้ยสามตัวนี่มันมัน
หกเจ็ดเก้าหนึ่งสองสามกับเก้าสามเก้า
ศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าหมดนั่นแม่นเบิดเลยเนาะ
ครับ
จ้ะ
สี่หาสี่มันมันก็ติดหมดเด้
ค่ะ
ตั้งแต่แปดหนึ่งสองพอเนาะ
เออถ้าแปดหนึ่งสองหุ่นมา
อืม
เราก็มาอันยังไงเจ็ดหาเจ็ดหมดเลยมันมันเข้าหมดเด้เราก็มายังสาม
สามศูนย์เก้าวะ
สาม
เออบ่หาหา
สาม
ครับ
หายังหาเก้าเจ็ดบ่เงินหึตอนหนึ่งอีกสามเก้าเจ็ดนี่ล่ะสามเจ็ดเก้านี่
ที่เขาสามตัว
โอ้ศูนย์ไหมศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
มันเข้าเนาะ
ส่วนมากนี่มันจะเข่าสามตัวนะพอคันชุดที่ให้เนาะ
เอออันหนึ่งอันหนึ่งน่ะมันงวดน่ะมันได้แปดหนึ่งน่ะมันเป็นสองแปดหนึ่งเหมือนบ่ล่ะ
ค่ะ
มันบ่เต็มนะแต่ว่าคันออกตัวตัวตึงนี่ไปดิ
แม่น ในวงตาม
ครับ
อยากเป๊ะเด้
พอวงกลมตัวนี้
อืม นี่แหละตัวตึงเนี่ย
เออตัวตึงนี่เลยนี่ผู้ใดเล่นได้เล่นรถ
นี่ตัวตึงครับ
คือบอกกันเขาหนึ่งหันคันผู้ใดผู้ใดบ่ซื้อตัวแปดเจ็ดหนึ่งนี่บ่มีได้เงินเมื่อนี่ท่านออกเก้าบ่มี
วงกลมสีแดงๆ ครับ
บอกไปซะเลยนะ
มั่นใจได้เป็นบ่ครับ
เออ มันมันเป็นเป็นงวดคือกันเด้มันบ่มีอยู่ในจำนวนเลขมันว่าล่ะ
ครับ
อืมค่ะพ่อ
อันสูตรนี้อันบอกกันอันนั้นอยู่อันผู้มานำมาตรการไหมลูกชายเราบอก
ค่ะอ๋อมนตการแมน
อืม
ลูกศิษย์
อันนั้นผู้นั้นแล้วแต่ว่าเราเสียเราสิจำได้ว่าตอนนั้นล่ะ
จำได้
ครับ เพราะว่าเราแคบเราบ่ล่ะเราจำได้
เพิ่นฉลาดเพิ่นจำได้อั่นอาจารย์แกม
สูตรเดียวนี่ เราเสียนั่นบ่เราเสียเอาเอาตัวตัวอัน
เพิ่นว่าประเทศประจำอยู่ได้ล่ะพ่อสูตรที่พ่อให้ไปนั่น
ตัวนี่บ่ เฮ็ด นี่แหละสูตรนี้มันเป็นสูตรอันไห้เมื่อนั้นสูตรนี้ล่ะ
เดินดีป่ะค่ะ
ไว้มันเดินดีเด้
ไม่
โอ
สามตัว
้
มันอุดรด้วยเบิดบ่เนี่ย
เพิ่นกะเฮ็ดเพิ่นกะซีนั่นไปตลอดตัว
หมานหมานเด้อครับเด้อ
เออ
นะคะอ่ะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ
มัน มาแน่นี่เนาะ
พอแล้ว
หาดวงเฮากัน
ครับ
พอดกันเฮือฮอนบุญวาสนามี
เอาพ่อเช็คมันก่อนนะมันถูกกับบอกคนจดนี่มันน่ะ
อ่ะพ่อเบิ้งให้นะคะ
อ่าพอดีพอดี
ผีบ่สุกใส่อีกบ่
หนึ่งหันเนาะเอาไหมเอาไหมเด้อแท้ยังมาถือตัวนั้นเนาะ
ครับ ครับ มันถือแล้วครับเนาะ
มันถือเจ็ดเออถือหนึ่งเจ็ดเถอะเท่ามาอยู่เท่ามานี่ละช่วงก้อนนี่เท่านั้น
หนึ่งเจ็ด ครับ ครับ
เอ้ามาถือตัวเดียวกันแท้บ่เพิ่นหนึ่งเจ็ดอันนี้เพิ่นเจ็ดหนึ่งกันบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ออกคักๆดิออกคักๆดิบ่
อืมผมมาขายเนื้อบ่พูดได้
เพิ่นเพิ่นนี้ บ่
อ่ะพ่อหันหันมาให้แคปนะจ๊ะ
ขายเนื้อมันมันมันจ่ายห้าสิบมันเลยบอก
ครับอ๋อครับครับ
อ่ะ
จ่ายห้าสิบอันแกเลยบอกว่านะ
อ่ะเป็น ครับ
ชัดๆด้วยพี่น้องเด้อนะคะ
เรามาอยู่หนึ่งหันทั้งสิบหกสิบเอ็ดเสียดายเสียดายว่าซั่น
เสียดายครับนะครับเนาะ
มันก็เป็นสี่ละ
อ่ะคุณ
มัน
คุณพ่อนี่เพิ่นจะให้ชุดนี้ชุดเดียวให้ไปบนรางกันด้วยครับเดี๋ยวแต่เน้นๆทางบน
ให้ให้ให้เท่านี้เลยให้เท่านี้ละ
ให้เน้นข้างบนเนาะครับเนาะ
มันสอบถือก็อันคลิปแรกนี่ละ
ค่ะ
เขาเขาบ่ได้ไปนั่นมันได้เห็นบ่ล่ะอันคลิปต่อไปมันไปขึ้นหาตัวใหม่ไปอีกสินะมันเลยหลายตัวสูเดียวเอาเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ครับอ่ะต้น
ตัดหางต่อ
ครับตัดทางเอาเนาะครับเนาะ
ตัดหางอยากซื้อเฮ้ยที่ซื้อซับกันก็ได้อัน
แต่ว่าที่แน่ๆคือ
สามเก้าเก้าเฮ้ยยังอันมองหันมันก็เคยสอง
ทาเก่าออกมาบอกกินเขาวบ่
บ่กินเขาวจะขาบอยู่ดอก
ครับ
บ่เล่นไปซื้อนี่ล่ะ
ครับ
เราหยอกกันเนาะพ่อเนาะ
เออคิดว่าคิดว่าอยู่มันสิไปอยู่นั่นล่ะเก้า
ค่ะ
มันมันมันทีนึงแล้วนะเพราะว่าเฮ็ดสูตรมันได้ไหม
เอาพอแล้ว
ตัวเต็มมันเก่าหนึ่งเก่าเนาะ
เอาแล้วอ่าเอาอ่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามานะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อยู่กับคุณพ่อวิชัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของคุณพ่อนะคะก็ถือว่างวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขก็เอ่อสำหรับใครที่เอาตัวเลขบนไปเสี่ยงแนวทางล่างนะคะหนึ่งเจ็ดก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ
ก็มีผู้โชคดีเนาะพ่อเนาะเพิ่นกันหน่อยเนาะ
มีอยู่มีอยู่โทรมาอยู่เมื่อคืนนี่ก็โทรมา
ก็มีผู้ ครับ
FC ที่เพิ่นโทรมากับทางไก่อยู่บ่พ่อ
คุณเด้ทางอิหยังล่ะ ห้วยบ่แมันใต้พุ่นบ่ง
โอ้
จังหวัดอิหยัง
ค่ะ
ผู้หนึงเพิ่นติดอยู่นี่
ค่ะ
บ่ซื้อน้ำไผว่าซั่น
อ๋อบ่ซื้อน้ำไผ
บ่ซื้อน้ำไผแล้วว่ะ
ก็เลยโทรมาถามอีพ่อพร้อม
โทรมาโทรโทรมาเอา
อืม
เบิ่งแล้วบ่คักเขาโทรว่าซั่น
ค่ะอย่าคุยน้ำอีกเนาะ
ก็เรียงซั่นตัว
ตัวนั่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั่นข้อหอยน้ำกันนะคะพี่น้อง
เรื่องนั้นเพิ่นก็เว้าผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ค่ะ
มันบ่แม่นน้อยๆเด้แต่ละแต่ละงวดนี่คน
ครับ
เบิ่งไปก็หลายตัวไป
แมนแต่ว่ามัน
อันนี้มันของไผของมัน ตามที่จริงสูตรนี่ว่าที่อันมันเฮ็ดขึ้นมานั่นที่จริงคล้ายๆกันอยู่เฮาจับตัวเลขบ่คือกันนี่นั้น
สูตรมันบ่ได้ลื่นกันเท่าไหร่
บ่ได้เรื่องกันดอก ที่จริงเลขมาไล่นี่เลขมาไล่นี่มันมีฮอดฮอดอันแปดตัว
แต่ว่าจับตัวเลข
เอาแปดเอาหกเอาห้าเอาสี่ก็มี
ครับ
สูตรลอยมาไล่บ่พ่อ
ลอยมาไล่นี่ลอยมาไล่นี่มันแต่ว่านี่มันเอาหาหนึง
อืม ค่ะ
หาแต่ว่ามีบอลจับหั่นน่ะ
ค่ะ
หูอยู่ดอกมันผู้เอาไปนั่นตัวนี้
สูตรเดินดีเนาะ
สูตรพ่อใส่นะมันพ่อใส่
อืม
เขาเรียกพ่อใส่เท่ากันมากคือหยังนี่เฮ็ดให้เบิ่งนี่โอ้ยคันเป็นจังสีรวยตะโดดเหรอเฮาว่าซั่นคือบ่เอาซั่นน่ะ
กันเป็นจังสี่ร้อยตะดนแล้วเฮ็ดย้อนหลังลองเบิ่งติพ่อ
รวยตะโดดแล้วว่าซั่น มันอันย้อนหลังเบิ่งนะย้อนหลังเบิ่งโต
เขาดีปานยังบ่
มองนี่มันเคยจังซั่นหมองมันเคยจังซี่นั้น
ค่ะ
เลขคันบ่เคยไปก็บ่ออกเด้
อ่า ค่ะ
สูตรเลข
อืม
10สูตร20สูตรก็ทาง
อืม
มันลงตัวได้คือคล้ายๆกันหมด
ค่ะ อันนี้ละพี่น้องเขาเอิ้นว่าคันเฮ็ดสูตรเป็นจับโตมันถึกมันกระถึก
คือคันมันจับผิดมันก็ไปแล้วอลอดเลยล่ะ
เฮ็ดเป็นจับผิดกับบ่ถึก
แต่ว่าสองตัวนี่บ่ผิดแล้วนี่
หึ
เลขวิ่งนี่สองตัวบ่ผิดแล้ว
เก้ากับสามเนี่ยบ่ครับ
เก้ากับสามนี่
เลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมสองตัวงวดนี้
คันมาก็คันมาแบบตัวหนึ่งมันก็เป็นลักษณะนี้นะ
ครับ
นี่นี่
อืม
อืมจะมาหามแบบนี้บ่ครับ
คันว่าหามก็คือ
เลี่ยงไปเลย
คันบ่แล้วตองแล้วเนี่ย
ครับ
เขาสิไปเอาตัวนี้ไปไว้หลังอะไรมันเคยนะ
ครับ สามเก้าเก้าบางทีบ่ครับ
แต่ว่ามันมันก็เดินกับกับตัวนี้ซิ่งกันเด้นี่
อืม
แต่ว่าตัวนี้ตอนมันดอกสองแปดหนึ่งนั่นมันมันมันเป็นตัวนี้
ครับ
สูตรเดียวกันนะแต่ว่ามันจับคล้ายๆกันคล้ายๆ
อ่ะเป็นแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ
อืม
ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับงวดที่แล้วพ่อชัยเป็นไห้หนึ่งเจ็ดนะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ
มันว่าไซอันนี้ก็จะเอาได้หมดแล้วเอาปากข้างนี่
ครับ
บ่พ่อ
ปากข้างเฮานี่คือไก
ใกล้ๆนี่ละแถวร้านค้านี่บ่พ่อ
เขาว่าผู้ใดอั่น ผู้ใดมาทายให้ว่าผู้ใดมาทายว่าซั่นบอกเขาอยู่
อ๋อเข้าเจ้า
สองคนน่ะโอ้ยน่าว่ามันเจ้านี่ละว่าซั่นไปบอกกันอยู่ว่าซั่นโอ้ยมันก็สิแม่นบ่จักแล้วก็มันคือกันเด้อดอก
บอกครับ ครับ ครับ
คำว่านั่นก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันเด้อซั่นเนาะ
ครับอ่ะผู้ใดเข้ามาดูในไลฟ์สดก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับก็ใช่เป็นมอไฮไลท์ชุดให้เน้นๆนะครับ ตัวตึงคือ 679 นะครับ 79 ตัด 2 ตัวนะครับ
ซุมมันจะว่าบ่เล่นนี่ล่ะตัวละ10 ละ20ไปนี่ซุมมัน
ครับ อ่ากันไว้เนาะครับกันไว้ก็คือ
กันไว้
1 2 3 กับ 9 3 9 นะครับ 2 ตัวก็ 2 3 กับ 3 9 พอใช่บอไฮไลท์เอาแคนแคนๆครับ
สามตัวมันยังรวยไว้ ถือร้อยหนึง
ปกติเลขพ่อกับมันแตกสามตัวบ่อยนะพ่อเนาะ
ครับ